สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เมื่อวานก็ลงคลิปไม่ทันนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้าๆออกๆนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะ สรุปแนวทางของวันที่ 1 มีนานะคะ มีเข้านะคะที่ 1 มีนาก็ ฟันให้ 7227 เข้านะคะ 73 เข้านะคะ 04 ไม่เข้า 18 ไม่เข้า 02 ไม่เข้า 93 ไม่เข้า 84 ไม่เข้า 908 เข้านะคะ 8008 8998 ตัดเล่นเข้านะคะ แล้ว 908 มันมาเข้าของ เฉพาะกิจของวันที่ 2 เนาะแอดมินไม่ได้ลงให้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าทั้ง 908 3 ตัวแล้วก็ 23 มาเข้าของวันจันทร์ มาเข้าของวันที่ 1 เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องจ๋าเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันดีกว่าว่า วันนี้แอดจะให้เด่นไปตัวไหนนะคะ เด่นไปที่เลข 5 กับเลข 9 นะจ๊ะ 5 กับ 9เบิ้ล 55 99 66 นะคะ ส่วนฟันไป 59 นะคะ ฟันให้เข้าเด้อ 59 กลับหัวเป็น 56 เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปกลับนะจ๊ะ 3 ตัว 3 ตัวก็ไป 598 598 598 แล้วก็ 899 นะคะ พี่น้องจ๋ายังติดเบิ้ลนะคะ ยังติดเบิ้ลนะจ๊ะกันระวังไปที่ 25 25 นี่ก็หลอกร้อนมากเลยนะพี่น้อง 25 25 แล้วก็ 30 10 28ตัวที่เอสชอบก็10แล้วก็25นะคะเน้นเจาะไปที่เน้นไปที่เลข5 50 51 53 57นะคะตัวที่เอสชอบก็จะเป็น53กับ50เจาะไปที่9นะคะ90โทษทีด้วยนะคะพี่น้องจ๋า91 94 97ตัวที่เอสชอบก็จะเป็น91กับ97นะคะอย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกลับหัวเด้อ โทษทีนะพี่น้องเสลดพันคอ ทวนนะคะวันนี้วันศุกร์ที่3นะคะเดือนมีนาคมพ.ศ. 2566นะคะวันนี้เด่นไปให้เลข5กับเลข9นะคะอย่าลืมกลับหัว9เป็นเลข6นะ ฟันให้5956นะคะพี่น้องจ๋า3ตัว598 899กันระวัง25 30 10 28เอชอบ2510นะคะ เน้นไปที่เลข5 50 51 53 57เอชชอบ50กับ53นะคะอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะจอให้เลข9 9 0 9 1 9 4 9 7อย่าลืมกลับหัวเป็น60 61 64 67นะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ